การจัดประสบการณ์ระดับปฐมวัย ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ครูประจำวิชา นางสาวกาญจนาสิริจันเสา ว่าที่ร้อยเอกนพรัตน์พรหมณี ผู้อำนวยการโรงเรียน อาจารย์ละอองพรหมณี ผู้จัดการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลบ้านฟ้าใส สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน จังหวัดสุราษฎร์ธานี บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ สาระวิชาภาษาไทย ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง หน่วยที่เจ็ด เด็กดีมีมารยาท เรื่องการอ่านพยัญชนะไทย ก่อนเข้าสู่บทเรียน เรามาทำกิจกรรมนันทนาการ เพื่อสร้างความผ่อนคลายทั้งทางกายและอารมณ์ ให้มีสมาธิในการเรียนรู้ของหน่วยนี้นะคะ กิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลง กิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลงส่งเสริมให้เด็กเกิดจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ และส่งเสริมพัฒนาทางด้านร่างกาย กิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลงเกิดประโยชน์ในการพัฒนาเด็กทั้งสี่ด้าน คือ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา เด็กๆคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ไปฝึกอ่านฝึกท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกในคลิปต่อไปเลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมก็ไปกันเลยค่ะ
ตามกันด้วยนะครับ กอไก่ อ่านว่ากอ ขอไข่ อ่านว่าขอ ขอขวด อ่านว่าขอ คอควาย อ่านว่าคอ คอคน อ่านว่าคอ คอละคัง อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ จอจาน อ่านว่าจอ ฉอชิง อ่านว่าฉอ ชอช้าง อ่านว่าชอ ซอโซ่ อ่านว่าซอ ชอเชอ อ่านว่าชอ ยอหญิง อ่านว่ายอ ดอชฎา อ่านว่าดอ ตอปะตัก อ่านว่าตอ ถอฐาน อ่านว่าถอ ทอนางมณโฑ อ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่า อ่านว่าทอ นอเณร อ่านว่านอ ดอเด็ก อ่านว่าดอ ตอเต่า อ่านว่าตอ ถอถุง อ่านว่าถอ ทอทหาร อ่านว่าทอ ทอธง อ่านว่าทอ นอหนู อ่านว่านอ บอใบไม้ อ่านว่าบอ ปอปา อ่านว่าปอ ผอผึ้ง อ่านว่าผอ ฝอฝา อ่านว่าฝอ พอพาน อ่านว่าพอ ฟอฟัน อ่านว่าฟอ พอสำเภา อ่านว่าพอ มอม้า อ่านว่ามอ ยอยักษ์ อ่านว่ายอ รอเรือ อ่านว่ารอ ลอลิง อ่านว่าลอ วอแหวน อ่านว่าวอ สอศาลา อ่านว่าสอ สอฤๅษี อ่านว่าสอ สอเสืออ่านว่าสอ หอหีบอ่านว่าหอ ลอจุฬาอ่านว่าลอ ออ่างอ่านว่าอ ฮอนกฮูกอ่านว่าฮอ
จุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อให้เด็กออกเสียงการอ่านพยัญชนะไทยได้ถูกต้อง เพื่อให้เด็กอ่านพยัญชนะตัว ขอ ชอ ขอ ซอ คอ ทอ กิจกรรมการอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยได้ถูกต้อง สำหรับการเรียนการสอนในชั่วโมงต่อไปนี้ เป็นรายวิชา วิชาภาษาไทย หน่วยที่เจ็ด เรื่องเด็กดีมีมารยาท จุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อให้เด็กอ่านพยัญชนะตัว ขอ ชอ ขอ ซอ คอ ทอ ขอไข่อ่านว่าขอ อ่าเดี๋ยวมาอ่านกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ ขอไข่อ่านว่าขอ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอไข่อ่านว่าขอ เก่งมากเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวไป อ่าอ่านตัวต่อไปเลยนะคะ คะชอช้างอ่านว่าชอ อ่าเด็กๆคะเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชอช้างอ่านว่าชอ เก่งมากเลยค่ะเดี๋ยวมาอ่านกันอีกครั้งหนึ่งนะคะชอช้างอ่านว่าชอเก่งมากเลยค่ะเดี๋ยวไปอ่านกันตัวต่อไปเลยค่ะ ขอขวด อ่านว่าขอ อ่าได้ค่ะ อ่านกันอีกครั้งเลยค่ะ ขอขวด อ่านว่าขอ เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวอ่านกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอขวด อ่านว่าขอ เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปอ่านตัวต่อไปเลยค่ะ ซอโซ่ อ่านว่าซอ เด็กๆคะเดี๋ยวมาอ่านพร้อมคุณครูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซอโซ่ อ่านว่าซอ เก่งมากเลยค่ะ ซอโซ่ อ่านว่าซออ่าเดี๋ยวเราไปอ่านกันตัวต่อไปเลยค่ะเด็กๆคะ คอระฆัง อ่านว่าคอเด็กๆคะเดี๋ยวมาอ่านกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คอระฆัง อ่านว่าคอ เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวอ่านกันอีกครั้งนึงนะคะ คอระฆัง อ่านว่าคอ เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปอ่านตัวต่อไปเลยค่ะ ทอมนโท อ่านว่าทอ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวมาอ่านกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทอมนโท อ่านว่าทอ เก่งมากเลยค่ะ อ่านกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทอมนโท อ่านว่าทอ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เป้าประสงค์ที่ได้จากการเรียนรู้ในหน่วยนี้ เด็กสามารถอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยได้แก่ ขอ ชอ ขอ ซอ คอ ทอ ได้ถูกต้อง เด็กๆให้ผู้ปกครองอัดคลิปการเรียน การทำแบบฝึกหัด และการตอบคำถามส่งให้คุณครู เพื่อที่จะประเมินพัฒนาการของเด็กๆ และนำไปประเมินผลพัฒนาการในการพิจารณาการเลื่อนชั้นในโอกาสต่อไป จากที่เด็กและผู้ปกครองได้เรียนผ่านบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์แล้วนั้น หากผู้ปกครองมีข้อเสนอแนะ สามารถแสดงความคิดเห็นและข้อติชม และครูผู้สอนจะได้ทำการพัฒนา และปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อันหนึ่ง ทางฝ่ายวิชาการของโรงเรียน จะนำผลการเรียนการสอนมาทำการประเมินครูผู้สอน เพื่อที่จะได้พัฒนาและปรับปรุงการเรียนการสอนในโอกาสต่อไป เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณเด็กๆ ทุกคนที่ตั้งใจเรียน ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ คุณครูเป็นกำลังใจให้เด็กๆนะคะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย